พันธุ์มันสำปะหลังห้วยบง 60 กับเกษตรศาสตร์ 50 ปลูกพันธุ์ไหนดีกว่ากันคะ การจะเลือกว่ามันสำปะหลังสองสายพันธุ์นี้พันธุ์ไหนดีที่สุด เราต้องมารู้จักลักษณะของพันธุ์ทั้งสองสายพันธุ์นี้ก่อนนะคะ มาดูกันที่เกษตรศาสตร์ 50 ตอนปริมปลูกมันใหม่ๆ แยกไม่ออกเหมือนกันค่ะ ระหว่างเกษตรศาสตร์ 50 กับห้วยบง 60 เราจะแยกได้อย่างไร เพราะลักษณะของปลายยอดเกษตรศาสตร์ 50 กับห้วยบง 60 เหมือนกันเลย คือมียอดสีม่วงเหมือนกัน แต่ให้สังเกตถ้าเป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์ 50 ยอดม่วงม่วงจ๋าเลยนะคะ แล้วก็จะไม่มีขนอ่อนที่ปลายยอด ขนอ่อนเนี่ย ถ้าเราเอามาเปรียบเทียบภาพให้ดูจะดูชัดเจนเลยคือ ถ้าเป็นพันธุ์ห้วยบง 60 หรือห้วยบง 60 นะคะ จะมีลักษณะขนอ่อน คือมันจะเป็นเหมือนกีบ มันจะเป็นงอๆเป็นเหมือนกีบ เป็นเหมือนกิ่งย้อยออกมาค่ะ เหมือนหนวดมังกรเลยนะคะ อันนี้ก็คือพันธุ์ห้วยบง 60 นะคะ อันนี้แตกต่างกันที่ยอดละ1นะคะ สีของก้านใบ ถ้าเป็นเกษตรศาสตร์ 50 สีของก้านใบจะเขียวไปหมดเลยค่ะ เขียวจ๋าเลย แต่ถ้าเป็นห้วยบง 60 เนี่ย หรือห้วยบง 60 ก้านของเขาจะเป็น2สีก็คือสีเขียวอมม่วง แต่ลักษณะของก้านเนี่ยเราจะดูได้ก็ต่อเมื่อต้นพันธุ์มันสำปะหลังเราโตแล้วนะคะ แต่ตอนเล็กๆนี่แทบแยกไม่ออกเลยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มีความแตกต่างกันชัดเจนเลยก็คือมันเกษตรศาสตร์ 50 เวลาเขาแตกขึ้นมาเนี่ยเขาจะแตกกิ่ง และลำต้นจะไม่ตรงนะคะ พอแตกขึ้นมาได้หน่อยนึงเนี่ย ตัวกิ่งหลักเนี่ยเขาจะแตกฉัดออกไปประมาณ3ฉัดทุกยอดเลยไปเช็คดูนะคะ แตกลำต้นมาปุ๊บมีแตกกิ่งออกไปข้างบนนะคะปิมเรียกว่าแตกฉัด อันนี้จะแตกฉัด3ฉัด แต่ว่าถ้าเป็นพันธุ์ห้วยบง 60 จะไม่มีอาการแตกฉัดที่ปลายยอดนะคะ อันนี้จะดูความแตกต่างของทรงพุ่มได้ ถ้าเลือกปลูกเกษตรศาสตร์ 50 พุ่มจะสูงจะใหญ่ ทรงพุ่มของเกษตรศาสตร์ 50 สูงอยู่ประมาณ 200 ถึง 300 เซนติเมตรเลย แต่ในขณะเดียวกันถ้าเป็นห้วยบง 60 ก็จะสูงแค่ประมาณ180 จนถึงประมาณ 230 เซน ห้วยบงเนี่ยไม่สูงมาก แต่เกษตรศาสตร์สูงเวอร์เลยนะคะ ดังนั้นคนที่ทำมันสำปะหลังเพื่อขายท่อนพันธุ์ด้วย จะไม่นิยมปลูกพันธุ์เกษตรศาสตร์ 50 เพราะว่าหนึ่งเวลาตัดกิ่งมันคด <laughs> แล้วพอกิ่งมันคดแล้วก็งอนะคะ ก็เลยทำให้เวลาเราขนส่งลำเลียงมันลำบาก แต่ถ้าเป็นห้วยบง 60 เนี่ยคือลำต้นจะค่อนข้างตรงนะคะ และที่สำคัญคืออย่างที่บอกคือเขาไม่แตกกิ่งด้วยมาดูกันนะคะ นอกจากลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยมันยังมีความต่างกันตรงที่ ดินเนี่ยชอบร่วนทรายเหมือนกันเลย เกษตรศาสตร์ 50 ห้วยบง 60 ชอบดินร่วนทรายเหมือนกัน ผลผลิตเฉลี่ยต่อตันต่อไร่ต่างกันเล็กน้อย ถ้าเป็นเกษตรศาสตร์ 50 ผลผลิตเฉลี่ยต่อตันจะอยู่ที่ประมาณ 5.4 ตันต่อไร่ แต่ถ้าเป็นห้วยบง 60 ห้วยบง 60 เนี่ยผลผลิตเฉลี่ยต่อตันจะสูงกว่าเกษตรศาสตร์ ก็คือเฉลี่ยต่อตันอยู่ที่ประมาณ 5.7 ตันต่อไร่นะคะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้ง ตัวเปอร์เซ็นต์แป้งเนี่ยห้วยบง 60 จากเปอร์เซ็นต์แป้งสูงกว่าเกษตรศาสตร์ 50 เกษตรศาสตร์แค่ 25% แต่ตัวห้วยบง 60 เปอร์เซ็นต์แป้งจะประมาณ 25 26 นะคะอันนี้คือลักษณะของสายพันธุ์ทีนี้ถามว่าเลือกปลูกพันธุ์อะไรดีล่ะคุณปริมในเมื่อลักษณะสภาพดินเหมือนกันคือร่วนทรายปริมจะบอกอย่างนี้ค่ะมันพันธุ์เกษตร50มีข้อดีนะคืออะไรรู้ไหม ทนแล้งทนโรคทนแมลงไม่ได้ปลูกได้เฉพาะดินร่วนปนทรายแม้ว่าลักษณะของพันธุกรรมของเขานะคะลักษณะของสายพันธุ์เขาบอกว่าเขาเหมาะกับดินร่วนทรายแต่จริงๆแล้วปริมไปลองปลูกด้วยตัวเองแล้วนะคะ พันธุ์มันเกษตรศาสตร์50เนี่ยเขาเจอดินแบบไหนเขาสามารถปรับสภาพได้ตามโครงสร้างของดินคืออะไรรู้ไหมฮะถ้าเขาเจอดินร่วนปนทราย ถ้าปลูกในดินร่วนปนทรายยกร่องใหญ่ๆหัวเขาจะใหญ่แล้วก็ยาวนะคะได้ผลผลิตสูงลองขุดดูตั้งแต่5เดือนขึ้นไปเนี่ยหัวจะเริ่มโตมากแล้วนะคะถ้าปลูกในดินร่วนปนทรายแต่ถ้าเอาไปปลูกในดินเหนียว ดินเหนียวปนหินหรือเป็นดินเชิงภูเขานะคะเขาจะปรับตัวก็คือเวลาเขาแทงหัวออกไปเนี่ยเขาไปชนหินหรือไม่บางทีดินมันแน่นนะคะน้องไม่สามารถที่จะ ขยายหัวให้ยาวออกไปได้น้องจะทำลักษณะของตัวเองคือหัวจะป้อม ถ้าเราอัดปุ๋ยลงไปเนี่ยหัวจะใหญ่นะคะหัวจะใหญ่เลยสมบูรณ์เลยปลายจะไม่แหลมนะคะเพราะถ้าถึงปุ๋ยนะถ้าถึงปุ๋ยระเบิดหัวเนี่ยปลายมันจะไม่แหลมเลยมันจะรู้สึกหัวจะขนาดสมบูรณ์แต่ว่ามันจะขยายหัวให้อ้วนขึ้นดังนั้นดินเหนียวปนหินเกษตรศาสตร์50ก็ชอบแต่ถ้าเป็นพันธุ์ห้วยบง60นะคะชอบดินอย่างเดียวคือดินร่วนปนทรายและก็พันธุ์นี้เป็นลูกเทวดาเวลาคุณจะปลูกมันห้วยบงนะคะสายพันธุ์ห้วยบงเนี่ยคุณต้องประคบประหงมนิดนึงนะคุณต้องไม่ขาดน้ำนะคุณต้องไม่ขาดปุ๋ยนะคุณต้องไม่ขาดยานะดินก็ชอบดินร่วนปนทรายต้องมีการไถพรวนอย่างดีผาน7ผาน3นี่ต้องทำอย่างดีนะคะอันนี้คือลักษณะของสายพันธุ์ของ พันธุ์ห้วยบงแต่ว่าห้วยบงก็มีข้อดีตรงที่ว่า เวลาที่เราปลูกถ้าได้ดินดีน้ำดีนะโอ้โหผลผลิตสูงมากนะคะและเปอร์เซ็นต์แป้งก็สูงมากถ้าผลผลิตเนี่ยบางที 7-8 ตันต่อไร่นี่ทำได้ถ้าไม่ขาดน้ำไม่ขาดปุ๋ยดูแลอย่างดีทำรุ่นหญ้าได้นะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่อากาศร้อนแล้งโรคและแมลงลงแปลงเนี่ยระหว่างสองสายพันธุ์นี้ปริมลองแล้วนะคะคือที่ปริมมาพูดเนี่ยไม่ใช่ว่ามานั่งห้องแล้วก็พูดนะคะปริมลงทำไร่เนี่ยมาประมาณ10ปีนะคะแล้วเก็บประวัติการปลูกมันแต่ละสายพันธุ์ไว้หมดนะซึ่งโดยส่วนตัวปริมเองเนี่ยปริมเชียร์ที่ถ้าจะปลูกขายนะ เชียร์ที่พันธุ์มันเกษตรศาสตร์50เพราะว่าทนโรคทนแล้งทนแมลงและที่สำคัญก็คือ ตัว สายพันธุ์นี้เนี่ยสามารถขุดได้ตั้งแต่อายุ6เดือน7เดือน8เดือนนะคะเพียงแต่ว่าเปอร์เซ็นต์แป้งเขาอาจจะไม่สูงแต่ถามว่าหัวโตไหมโตขุดเมื่ออายุ6เดือนนะคะถ้าบำรุงดีๆเนี่ยเกษตรศาสตร์50หัวโตมากปิมชั่งกิโลให้ดูเลยนะขุดขึ้นมา ตอน 5-6 เดือนมาชั่งกอนึงก็ได้อยู่ประมาณ 7-8 โลแล้วนะคะอันนี้คือภายใต้การบริหารจัดการแปลงที่ดีนะคะดังนั้นสรุปแล้วนะคะโดยส่วนตัวปริมชอบเกษตรศาสตร์50แต่ถ้าใครมีระบบน้ำดีๆมีดินดีๆอยากจะปลูก ห้วยบง ก็เลือกได้ตามสบายเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ จะปลูกมันสำปะหลังได้ผลผลิตดี จะต้องมีปุ๋ยที่ดีด้วยนะคะ แนะนำเลยนะคะ ถ้าจะปลูกมันสำปะหลังให้หัวดก หัวโตนะคะ แล้วก็ ป้องกันต้นพันธุ์ที่เราไปซื้อเข้ามา แล้วก็ต้นพันธุ์นั้นติดโรคและแมลงมา ตัวนี้ช่วยได้นะคะกูโซกตัวนี้นะคะ เป็นน้ำยาแช่ท่อนพันธุ์ที่ทำออกมาสำหรับมันสำปะหลังโดยเฉพาะเป็นน้ำยาเร่งรากชั้นดี แล้วก็ วิธีการก็คือเวลาเราจุ่มท่อนพันธุ์ลงไป เราตัดท่อนพันธุ์แล้วประมาณ 25 เซนนะคะ ตัดลงไปทิ้งๆไปในน้ำเลยนะคะ 5 นาทียกขึ้นปลูกได้เลย ซึ่งตัวนี้ข้อดีคือเขาจะสะสมอาหารในลำมันสำปะหลัง ถ้าเราปลูกผิดช่วงผิดเวลากะดินฟ้าอากาศถูก หรือสภาพพยากรณ์โกหกเรานะฮะบอกว่าปลูกมันสำปะหลังเสร็จอีก 3 วันฝนจะตกปรากฏว่าปลูกไปแล้ว เป็นสัปดาห์ถึง 2 สัปดาห์ฝนยังไม่มา ถ้าแช่น้ำยาท่อนพันธุ์ตัวนี้นะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องท่อนพันธุ์ตายนะคะ เพราะว่ามันมีอาหารอยู่เพียงพอนะคะ แม้ฝนจะไม่มา 20-30 วันตัวนี้ก็ยังสามารถให้ท่อนพันธุ์มีชีวิตอยู่ได้ และอัตราการงอกของรากจะสูงมากนะคะ รากมันสำปะหลังเมื่อเยอะพอเราบำรุงดีๆเขาจะกลายเป็นหัวของมันสำปะหลัง เราค่อยไปบำรุงให้รากกลายเป็นปมหัวขึ้นมานะคะ อันนี้คือข้อดีของน้ำยาแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนะคะต่อมานะคะ หากดินแปลงไหนที่มีปัญหาในเรื่องของดินเสื่อมดินโทรมปลูกมันมายาวนานมากนะคะใช้ฟาร์มิกหว่านก่อนปลูกได้เลย ตัวนี้เป็นฮิวมิกคุณภาพสูงนะคะ ใช้หว่านหรือจะผสมกับปุ๋ยรองพื้นคลุกหว่านลงไป พร้อมกับขั้นตอนการเตรียมดินก็ได้เช่นกันตัวนี้เขียวเร็วเขียวทนเขียวนานใช้ทดแทนปุ๋ยรองพื้นได้นะคะฟาร์มิกอีกตัวหนึ่งนะคะเพื่อปลูกมันสำปะหลังไปแล้ว อยากให้มันสำปะหลังเจริญเติบโตดีนะคะพลาดได้ยังไง FK1 FK1 ตัวนี้ธาตุหลักธาตุเสริมพร้อมสารจับใบครบในกล่องเดียวขึ้นทะเบียนรับรองกับกรมวิชาการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะคะ FK1 เร่งต้นเร่งโตใบเขียวแตกยอดดี ถ้าอยากหาความเขียวเร่งต้น FK1 ไปเลยค่ะ นอกจากนั้นถ้าบำรุงแล้วกลัวมันบ้าใบตัดปัญหานั้นได้เลยนะคะ เรามีตัวนี้ค่ะ FK34 FK34 ตัวนี้เป็นปุ๋ยระเบิดหัวมันสำปะหลังดีๆ อย่างเดียวเลยนะคะถามหาความเขียวพ่นแล้วไม่เขียวหรอกค่ะ เพราะว่าเราจะเอาหัวของมันสำปะหลังเราจะเอาผลผลิตสูงสูงเปอร์เซ็นต์แป้งเจ๋งๆ หัวโตๆนะคะ FK34 ตัวนี้ฉีดพ่นมันสำปะหลังอายุตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไป 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือนพ่นได้นะคะ สนใจสั่งซื้อสินค้าครบเซตตัวนี้ สั่งซื้อนะคะ กดในตะกร้าได้เลย